สวัสดีจ้าเจอกับสาวบ้านป่าพากินอีกแล้วนะคะพี่น้องขาวันนี้สัญญาพามากินเออลาบปลาดุกค่ะพี่น้องลาบปลาดุกจ้ะ นี่ ลาบปลาดุก นี่ อืมพี่น้องขาดูสิ นี่ ลาบปลาดุกจ้า นี่ สามตัวพี่น้องตัว ปลาดุกยักษ์นะคะพี่น้องขา ลูกชายเขาไป ไปส่อง แล้วก็ได้สามตัว กลางคืนพอฝนตกปลามันมันขึ้นไงพี่น้องขา จาก ขึ้นจากไอ้ สระมา แหวกว่าย ข้าวข้าวสวยนะคะก็มีผักกระทือนี่ผักกระทือพี่น้องขาแล้วก็ เอ่ออะไรเนี่ย <laughs> สุปเออ ชะพลูมาค่ะพี่น้องขามาทานด้วยกันจ้ะ อืม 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 อร่อย อืม ถือ โอ้ย <coughs> โทษค่ะ อืม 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 สัญญาหั่นซอยพริกแล้วเนี่ย อืม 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 เออเออ อืม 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 ขนาดนี้ อ่อน อืม ปลาดุก อร่อย อืม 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 อร่อย ใบชะพลูอร่อยนะ อืม อืม หอมครับ กระเจียว หอมหอม แล้ว